สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษนะคะท่านหนูมีเหรียญยอดนิยมเหรียญดังนะคะ ของหลวงปู่มหาศิราสิริจันโทนะคะ วัดโพธิ์ศรีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ พิเศษมากๆเลยนะท่านก่อนอื่นเลยนะคะ แจ้งให้กับคุณท่านได้ทราบนะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ท่านใดปิดทานจองทันได้รุ่นไหนไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณท่าน อยู่รับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีเก็บถือว่าพลาดนะคะ ในอนาคตเหรียญท่านไปไกลแน่นอนค่ะท่านเก็บได้เก็บนะคะ หาองค์สวยๆที่มาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้ได้ยากนะคะ ทุกรายการนะคะท่านหนูจะให้ผ้ายันไปด้วยนะคะ ทุกกล่องค่ะ จะได้ผ้ายันหลวงปู่ศิราสิริจันโทวัดพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์ไปด้วยนะคะท่านผ้ายันผืนนี้แบ่งปันให้กับคุณท่านทุกรายการทุกบ้านเลยค่ะ วันนี้นะคะมีวัตถุมงคลเหรียญยอดนิยมนะท่านเป็นรุ่นเหนือดวงนะคะ รุ่นเหรียญเจริญพรบนนะคุณท่าน รุ่นดวงดีนะคะ แล้วก็รุ่นยืนค่ะท่านรุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาตินะคะ แล้วก็มีเจ้าสัวของหลวงพ่อเกษมค่ะ ท่านใดสนใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดได้เลยนะคะ แจ้งชื่อรุ่นแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ วันนี้มาเปิดแบ่งปันให้กับท่านที่ศรัทธาเหรียญยอดนิยมนะคะ แบ่งปันกันไปนะคะ ท่านใดมีเส้นมีสายมีมุมไปต่อได้หนูยินดีมากๆค่ะท่านเปิดแบ่งปันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลขหนึ่งเลยนะท่าน วันนี้นะคะ รายการแรกนะคะ ขอเปิดด้วยนะคะท่านเป็นรุ่นเหนือดวงค่ะ ปีหกสองนะคะ เหนือดวงรุ่นแรกของท่านองค์นี้เป็นเนื้อลงยาด้วยนะคะ หลวงปู่ศิราสิริจันโทท่านจะได้รับองค์พระพร้อมกล่องเลยนะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะท่าน องค์นี้นะคะ เป็นเนื้อเงินนะคะ แล้วก็ลงยาสีเขียวค่ะท่าน ท่านดูนะคะ ตัวหนังสืออักขระท่านงามมากๆเลยนะคะ เหนือดวงค่ะ อักขระท่านชัดนะคะ หน้าเหรียญท่านเต็มค่ะ ท่านดูนะคะ ดวงตานะคะ จมูกโด่งค่ะ ต่อโค้ดศิรานะคะ เนื้อลงยาสีเขียวด้วยค่ะท่าน ท่านใดถูกโฉลกกับสีเขียวนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เก็บได้เก็บนะคะ เนื้อองค์งามมากๆค่ะท่าน ท่านจะได้รับพร้อมกล่องเลยนะคะหาองค์สวยๆแบบนี้กันที่ไหนได้ยากแล้วนะท่าน ท่านใดเข้ามารับชมในวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆค่ะ หลวงปู่มหาศิราสิริจันโทนะคะ ปีสองห้าหกสองน้องท่านหมายเลขโค้ดนะคะ เก้าสามศูนย์ค่ะ เลขสวยด้วยนะคะ ดวงใครดวงมันเลยนะคะ วันนี้ค่ะ องค์นี้นะคะ เปิดแบ่งปันกันไปนะคะ ท่านใดต้องการเก็บนะคะ หรือมีเส้นมีสายไปต่อได้ วันนี้หนูปล่อยแบ่งปันเลยนะคะ ขอเปิดแบ่งปันน้องท่านรายการนี้นะคะ ที่หกร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะท่านมีเพียงแค่หนึ่งเหรียญเท่านั้นนะคะจองกันให้ทันปิดกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะท่านมาดูกันที่เหนือดวงนะคะรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สองค่ะท่านเหนือดวงสองนะคะอายุวัฒนมงคลแปดสิบปีค่ะเป็นเหรียญปีหกเจ็ดนะคะเก็บได้เก็บค่ะท่านในอนาคตเหรียญท่านไปไกลแน่นอนค่ะหลวงปู่ศิลาศิริจันโทนะคะเหนือดวงรุ่นที่สองค่ะหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดนะคะ องค์นี้นะคะท่านสวยไม่แพ้กันนะคะเหนือดวงรุ่นที่สองควรมีเก็บนะคะท่านใดที่ไม่มีเก็บถือว่าพลาดยิ่งนักนะคะท่านนี่ค่ะหน้าเหรียญท่านสวยมากๆเลยนะคะจมูกโด่งค่ะท่านเห็นดวงตาไหมคะเป็นทรงหยดน้ำชัดเลยนะคะลายเส้นตรงหน้าผากเส้นสายฝนวิ่งคมๆค่ะท่าน สวยมากๆเลยนะคะเหรียญงามค่ะดูมุมไหนก็สวยมากๆค่ะท่าน นำไปเลี่ยมอีกนิดนะคะเก็บได้ยาวๆเก็บได้นานๆเลยค่ะเหนือดวงรายการนี้นะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยน้องท่านปีหกเจ็ดค่ะตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะหมายเลขโค้ดของท่านเลขนี้นะคะหมายเลขโค้ด เลขสามห้าสองนะคะท่านสามห้าสองนะคะวัดพระธาตุหมื่นหินอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ รายการนี้นะคะปล่อยแบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยบาทนะคะแบ่งปันกันไปนะคะ อยู่รับชมไปพร้อมๆกันนะคะท่านใดนะคะสนใจรายการไหนนะคะถัดมาเข้าท่านมากันที่เป็นรุ่นเจริญพรบนนะคะร่วมสร้างกุฏินะคะท่านเหรียญเจริญพรบนนะคะหลายท่านยังไม่มีรุ่นนี้เก็บกันนะคะมาพร้อมกล่องของท่านหลวงปู่ศิลาศิริจันโทนะคะปีหกเจ็ดค่ะขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ ท่านดูนะคะ หลวงปู่ศิลาศิริจันโทตัวหนังสืออักขระท่านเต็มนะคะหน้าท่านเต็มมากๆของท่านเหรียญเจริญพรบนหูตันนะคะ เก็บได้เก็บกันนะท่านรายการนี้ท่านใดศรัทธานะคะปล่อยแบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะท่านเหรียญเจริญพรบนนะคะรายการนี้นะคะ ได้รับรายการไหนไปนะคะท่านหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะวันนี้น้องคัดมาให้แล้วนะคะสวยเหรียญงามทุกรายการค่ะ เก็บได้เก็บนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษนะท่านหมดแล้วหมดเลยนะคะหมายเลขโค้ดรายการนี้สองเก้าสองนะคะท่านเมตตามหานิยมค่ะ วันนี้นะคะรุ่นเจริญพรโบนท่านมีมาแบ่งปันด้วยกันสองเหรียญนะคะ สวยงามทั้งสองเหรียญค่ะท่านหลวงปู่ศิลาศิริจันโทเนื้อทองแดงรมดำนะคะ เหรียญเจริญพรบนค่ะท่านท่านใดสนใจหลายองค์หลายรายการโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ เหรียญงามทุกรายการไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะท่าน ท่านใดปิดทันจองทันในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเหรียญเจริญพรบนค่ะ หน้าท่านเต็มมากๆเลยนะท่าน เก็บได้เก็บกันนะคะ เลขโค้ดรายการนี้นะคะสามเก้าศูนย์ค่ะท่านเมตตามหานิยมค่ะ ปล่อยแบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะถัดมาค่ะท่านเป็นรุ่นดวงดีนะคะวันนี้รุ่นดวงดีมีมาแบ่งปันให้กับท่านสององค์ด้วยกันนะคะ ขออนุญาตนำออกมาให้กับคุณท่านได้ชมกันชัดๆนะคะรุ่นดวงดีค่ะไหว้ครูปีหกเจ็ดค่ะหลวงปู่ศิลาศิริจันโทน้องท่านวัดพระธาตุหมื่นหินจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะท่าน องค์นี้นะคะรุ่นดวงดีค่ะชื่อรุ่นดีด้วยนะคะเป็นเนื้อลงยาค่ะท่านสีน้ำเงินนะคะ หน้าเหรียญนะท่าน สวยมากๆเลยนะคะ เก็บได้เก็บกันนะคะท่านนานๆถึงจะมีมาแบ่งปันนะคะหลวงปู่ศิลาเพราะว่าต้องจองกันนะคะท่านใดศรัทธารายการนี้ปล่อยแบ่งปันที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทน้องท่านวันนี้มีมาแบ่งปันสองเหรียญนะคะเหมือนกันเลยน้องท่านสองเหรียญนี้นะคะ เหรียญงามแน่นอนค่ะท่านไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันค่ะ รายการนี้เป็นรุ่นดวงดีนะคะท่าน นี่ค่ะดูมุมไหนก็สวยมากๆเลยนะท่าน ถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะพิจารณาไปพร้อมๆกันนะคะให้ทันให้ไวกันนะคุณท่านวันนี้ไม่รอช้านะคะ หลวงปู่มหาศิราสิริจันโทค่ะด้านหลังเป็นพญานาคทั้งหมดเจ็ดเสียนนะท่าน ปิดให้ทันกันนะคะรุ่นดวงดีมีสองเหรียญนะคะท่านถัดมาค่ะมากันที่รายการรุ่นต่อไปนะคะเป็นรุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาติของท่านวันนี้มีมาแบ่งปันสามเหรียญนะคะ มาดูเหรียญแรกกันค่ะรุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาตินะคะหน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนค่ะเป็นรุ่นแรกที่ท่านยืนนะคะเหรียญกฐินรุ่นแรกหลวงปู่ศิลาสิริจันโทค่ะท่านขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเนื้อลงยาสีแดงด้วยนะคะท่าน หน้าเหรียญท่านเต็มนะเลยนะคะเหรียญสวยของท่าน ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะลายเส้นคมๆแบบนี้เลยนะคะขอเปิดแบ่งปันนะคะท่านแบ่งปันกันไปที่หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทนะคะรายการนี้นะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีรุ่นนี้เก็บนะคะวันนี้มาพิจารณาไปพร้อมๆกันได้ค่ะท่าน เหรียญสวยเหรียญงามมากๆเลยนะคะ อี พี พิเศษค่ะแบ่งปันให้กับลูกค้าช่องปัญญากันนะคะ ท่านใดนะคะศรัทธานะคะตามหาตามเก็บหลวงปู่ศิลากันนะคะหลายท่านเก็บกันแล้วไม่ปล่อยแล้วนะท่านนี่ค่ะเก็บเข้ากุกันแล้วนะคะกฐินรุ่นแรกค่ะ ดวงใครดวงมันเลยนะคะวันนี้นะคะหกร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน วันนี้เนื้อลงยานะคะมีแบ่งปันสองเหรียญนะท่านอีกรายการหนึ่งนะคะจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำหน้ากากทองค่ะท่าน องค์นี้นะคะ เนื้อทองแดงรมดำหน้ากากทองค่ะ สวยไม่แพ้กันนะคะท่าน เก็บได้เก็บกันนะคะ มีจำนวนจำกัดเท่านั้นค่ะท่าน แบ่งปันนะคะหกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะท่าน เลขโค้ดรายการนี้นะคะหนึ่งสองหนึ่งนะคะทุกท่าน เนื้อทองแดงรมดำด้านหลังยันอักขระท่านชัดนะคะ รุ่นแรกค่ะ หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะท่านจะเป็นเหรียญเจ้าสัวของหลวงพ่อเกษมนะคะ วันนี้เจ้าสัวนะคะท่านมีมาแบ่งปันเพียงแค่สองเหรียญเท่านั้นนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ขออนุญาตนะคะ เป็นเจ้าสัวนะคะท่านของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อทองฝ่าบาทนะคะท่านสำนักสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปางค่ะ วันนี้เปิดแบ่งปันนะท่านเหรียญละหกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เหรียญละหกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ เหรียญสวยเหรียญงามเลยนะท่านหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ปีสามห้าค่ะหลายท่านเก็บกันแล้วนะคะ เป็นเนื้อทองฝ่าบาทนะคะ ท่านดูนะคะ องค์นี้องค์งามเลยค่ะ ท่านจะได้รับพร้อมกล่องเลยนะคะ กล่องเดิมๆเลยนะคะท่านหูตันนะคะ เหรียญเจ้าสัวปีสามห้าค่ะ หากันยากแล้วนะคะ มีมาแค่สองเหรียญเท่านั้นนะท่าน ให้ทันกันนะคะ ด้านหลังค่ะ อักขระยันต์ท่านชัดนะคะ ได้ลาภผลพูนทวีนะคะ เหรียญนะคะท่านเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเกษมค่ะ ท่านใดสนใจเหรียญเจ้าสัวนะคะ เหรียญนี้หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษนะคะ หากท่านศรัทธาสนใจเหรียญไหนนะคะ ให้แจ้งชื่อรุ่นแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะท่าน ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม เบอร์โทรเดี๋ยวหนูจะเขียนไว้ให้ด้านบนนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะท่านมีจำนวนจำกัดนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันได้รายการไหนไปในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ